ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จะมาบอกว่าการการอยู่ตัวคนเดียวมันมีข้อดีหลายอย่างนะ คนที่ไม่มีแฟนมันมีข้อดีที่ว่า เราเป็นคนแข็งแรง แข็งแรงกว่าคนมีแฟน ไม่ต้องมาคอยอ้อน ไม่ต้องมาต้องมาคอย โอ๊ยที่รักเจ็บตรงนั้นตรงนี้ กูเป็นอะไรกูหกล้มคุกคานยังไง ไม่ต้องมีคนประคอง กูลุกเองได้ แผลกูทำเองได้ เออ ไม่ต้องพอมีแฟนกูเป็นง่อยทันที โอ๊ยเจ็บนั่นเจ็บนี่เป็นนู่นเป็นนี่ทำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นคนเป็นคนที่อยู่คนเดียวมันเป็นอะไรที่สบาย ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกเรื่อง เป็นไงล่ะ อิจฉาดิ ไม่ต้องมาต้องคอยแบบว่า อุ้ยแฟนจะไปไหน แฟนจะอยู่ไหนทำอะไรคิดมงคิดมาก หึงหวงนู่นนี่ทะเลาะวิอุ้ยทะเลาะหัวให้โอ้ยหัวให้หัวให้ ทะเลาะร้องไห้นั่งนั่งร้องไห้ซึมเศร้าเป็นโรค เปล่ากูก็อิจฉานะคนมีแฟนมันก็มันคงมีข้อดีของเขาอีกหลาย ๆ อย่างอ่ะ นี่พูดข้อดีของคนไม่มีแฟนก่อน เออ แล้วคนไม่มีแฟนก็เป็นคนรักโลกอ่ะ เออ วันวันๆหนึ่งแบบ ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องออกไปไหนอ่ะประหยัดน้ำอ่ะเออเป็นคนรักโลกใช่ปะล่ะเออคนสะอาดเขาไม่อาบน้ำกันบ่อยหรอกเออไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องมีไปนัดดูหนังกินข้าวฟังเพลงเดินตลาด พาไปนู่นพาไปนี่ไม่ต้อง อยู่บ้านวันวันๆหนึ่งเนี่ย จิ้มไปจิ้มมากับ เฟซบุ๊ก นั่นแหละโทรศัพท์เขี่ยไปเขี่ยมาปลดล็อกไปปลดล็อกมา เออ วันวันหนึ่งทำได้แค่เนี้ย แล้วกูไม่ได้มีใครคุยเลยแอปทุกเงียบ เงียบทุกแอป เออ พูดลวนละ เฮ้ย อย่ารำคาญเลยนะ คนที่ไม่มีแฟนหนึ่งนาทีร้อย status หนึ่งนาทีร้อยแชร์ ทุกทุกอย่างใน เฟซบุ๊ก มันมี เฟซบุ๊ก อย่างเดียวนะ ที่เป็นที่ระบายให้เราได้เนี่ย <laughs> อย่ารำคาญเราเลยนะ บ๊ายบาย